ซีเครื่องดื่มวิตามินซีที่กล้ารับประกันผลตอบแทนให้กับผู้ดื่ม 200% มีใครได้ยินอะไรไหมคะ
ก็นอนน้อยภูมิตกจะรับประกันไหมพี่
อะไร
เบาเพลงหน่อยเว้ยรับประกันไหมพี่
ฮะ
ภูมิคุ้มกันตก
อ๋อ รับ
อะไรนะเฮ้ยเงียบไปขับไปที่อื่นไป อะไรนะพี่ อ้าว
พี่ใหม่ อย่างนี้รับประกันไหม
ถอดหน้ากากก่อน โอ้โหเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องประกันแล้วมั้ง
อย่างเงี้ยรับประกันไหมพี่
ถ้าสิวที่เกิดจากหน้ากากเนี่ยทางเราไม่รับประกันนะคะ
โฆษณา
ถ้าสิวเพราะกินน้ำตาลทางเรารับประกัน
ร้อน หน้าไหม้หมดแล้วไหม้ไปถึงตะตุ่ม
ถ้าร้อนก็หาที่หลบสิคะ
ให้หลบไหนอะเหลือแต่ตอ
เรื่องต้นไม้ทางเราไม่ได้รับประกันค่ะ
พี่ใหม่ รับประกันไหม
สิว
พี่ภูมิคุ้มกันตกอ่ะ
เอาไงหน้าไหม้ไปหมดแล้วเนี่ย
ได้
รับประกันไหมพี่
รับประกันไหม
รับประกันไหม
สิวหนูอะ
หยุด
ตกลงรับประกันไหมพี่
เฮ้ย
ตกลงรับประกันไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ตกลงรับประกันไหมพี่
แดดแรงขนาดนี้แล้วจะไปหลบที่ไหนยังกับเดินมินิมาราธอน
ใหม่ขอให้ทุกคนมั่นใจค่ะไม่ว่าจะปัญหาอยากสวยใส
สิวหนูเนี่ยรับประกันไหม
หน้าเป็นสิว
ภูมิตกอ่ะ
ภูมิคุ้มกันตก ดับเบิ้ลซียินดีรับประกันให้วิตามินซี 200% เต็ม จากคุณค่าผลไม้แท้ 2 ชนิด ด้วยนวัตกรรมขวดใสป้องกันแสง ให้พวกคุณ คุณและคุณได้ครบวิตามินซี 200% เต็มน้ำตาลน้อยสวยใสได้ภูมิคุ้มกันรับดับเบิ้ลซีสักขวดไหมคะ